ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีหวั่นว่าน้ำในคลองบุยายใบปนเปื้อนสารพิษหลังจากส่งกลิ่นเหม็นและน้ำในคลองมีสีดำเข้มจึงได้แจ้งไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมให้จัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบและวัดค่าออกซิเจนในน้ำจากนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้ทำการตรวจสอบบริเวณคลองดังกล่าวพบว่าน้ำในคลองโดยเฉพาะจุดฝายกั้นน้ำคลองบุยายใบมีสีดำเข้มเป็นฟองและส่งกลิ่นเหม็นบริเวณริมคลองมีเศษตะกอนสีแดงเกาะอยู่บริเวณขอบคลองและวัดค่าอุณหภูมิของออกซิเจนในน้ำต่ำกว่าค่าปกติและยังพบว่ามีปลาลอยตายบริเวณผิวน้ำจำนวนหนึ่ง โดยคลองบุเยใบอยู่ติดกับโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ซึ่งเมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้มีการรั่วไหลของน้ำมัน จากการสอบถามนายอาทิตย์วงปานสมาชิกอบต.หมู่สี่กล่าวว่าจากที่ตนได้ลงทำการตรวจสอบพบว่าน้ำที่ดำและส่งกลิ่นเหม็นอยู่ห่างจากจุดที่ทางอบต.ลงมาทำการตรวจค่าวัดออกซิเจนระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรอยู่หลังโรงงานแห่งหนึ่งโดยระยะห่างขึ้นไปจากจุดที่กล่าวมาน้ำใสไม่เป็นสีดำและไม่มีกลิ่นเหม็นจึงได้แจ้งทางอบต.ให้ลงมาทำการตรวจสอบเพราะหวั่นว่าจะส่งผลกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่ ด้านนายโยธินพงษ์อ้อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมกล่าวว่าเบื้องต้นหลังจากได้รับแจ้งจึงได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาทำการตรวจสอบโดยมีการวัดค่าออกซิเจนในน้ำก็พบว่าค่าออกซิเจนในน้ำต่ำกว่าค่าปกติจึงทำให้สัตว์น้ำที่อยู่ในบริเวณคลองบุใหญ่ใบตายบางส่วน โดยทางตนได้แจ้งให้กับอุตสาหกรรมจังหวัดลงมาทำการตรวจสอบโดยนำเทอร์โมมิเตอร์วัดค่าน้ำซึ่งทางอุตสาหกรรมจังหวัดจะนำเข้าห้องแลบโดยจะทราบผลภายในสองสัปดาห์นี้ และเบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมได้นำรถแบ็คโฮมาทำการขุดขอบฝายเพื่อทำการระบายน้ำเสียและทางโรงงานจะทำการดูดน้ำเสียเข้าไปยังบ่อพักน้ำเพื่อทำการบำบัดต่อไป
จุดจุดที่มันดำ มันเริ่มตั้งแต่หน้าฝายวัดเอ่อไปประมาณกิโลหนึ่งพอสุดโรงงานหนึ่ง เอ่อมันจะใส เอ่อแถวแถวศาลาประชาคมหมู่สิบ น้ำใสกว่านี้ดีกว่าคุณภาพดีกว่านี้
ก็เดี๋ยวเรา ตอนนี้เบื้องต้นเราหาจุดที่น้ำเสียลงคลองยังไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เพราะว่าเราเรา
หาได้ยังไม่เจอ
เราไม่สามารถที่จะลุยไปได้เพราะว่ามันรก
สมาชิกหมู่ที่สี่นะครับว่ามี น้ำ ในคลองเป็นสีดำนะครับซึ่งตอนนี้เรายังหาสาเหตุ เราหาจุดที่น้ำเสียลงมาใน คลองลำคลองยังไม่ได้นะครับตอนนี้กำลังหาอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เราแก้ไขปัญหาเบื้องต้นคือได้แจ้งทางส่วนนิคมสามสี่เนาะได้ทำการบล็อก บล็อกที่ปลาย ตรงจุดไหนฮะ
ลงสูบ
ตรงตรงตรงลงสูบน้ำตรงสูบลงสูบน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลลงแม่น้ำนะครับแล้วเราก็ทำการเอาไมโครอบตมาเปิดทางน้ำให้น้ำระบายลงไปได้เร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็ทางดับเบิลเอจะสูบน้ำที่เสียเนี่ยเข้าบ่อของน้ำบ่อน้ำดิบของดับเบิลเอเพื่อนำไปบำบัด ต่ออีกทีนะครับตอนนี้ภาษากำจังหวัดนะครับมาเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อไปหาหาค่าคุณภาพน้ำเพราะว่ามี พารามิเตอร์พารามิเตอร์ตัวไหนที่เกินมาตรฐานครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นของอบตเนี่ยพบค่าน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เครื่องวัดคุณภาพน้ำที่อบตเรามีเนี่ยสามารถ วัดพารามิเตอร์อย่างเช่นค่าออกซิเจนในน้ำนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ
ตอนนี้ตรวจได้สี่จุดสองสี่
ส่วน ครับ ส่วนค่าอื่นๆอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับยกเว้นค่าออกซิเจนในน้ำที่อยู่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับซึ่ง
ผลกระทบของสัตว์น้ำที่อยู่ในลำคลองจะเป็นยังไงบ้างครับ
คือถ้าเกิดค่าออกซิเจนต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยก็ทำให้มีผลกระทบกับชีวิตของสัตว์น้ำนะครับในแม่น้ำลำคลองครับ